พี่น้องครับมื้อนี้นะครับน้องยุคขั้วเสียงวิหคนะครับทำการแสดงอยู่ที่พระธาตุเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณไปยังแม่เจียมเด้อนะครับสำหรับน้ำยาขนมเส้นแซ่บๆแล้วก็แหนมคู่ป้าคุกแหนมเนี่ยมันเลยผสมครับ
อุ้ย วางสั้น
นี่ พี่ครับมีแหนมคุกนะครับแล้วนี่น้ำยาขนมเส้นเป็นแซ่บแต่ป้าดมันเป็นหมอเดียวนี่พุ่นพี่พ่อ
แม่น
พุ่นต้มเลยพี่น้องเบิ่งทุกพุ่น
น้ำยากะทิก็น้ำยาลาว
อันนี้กะทิแม่อันนี้ลาวครับ
อันนี้เล่าอันนั้นกะทิ
โอ้แต่ก่อนได้กินเป็นยังครับ
อยู่ขั้วเขากับมีน้ำกินอีก
ต้มปลาครับหนึ่งหม้อครับ
ต้มปลามัน
น้ำยาเล่าจักหน่อย
เอาเลยครับ
มื้อนี้ต้องกินข้าวแบบอุดมสมบูรณ์แห้ง เดี๋ยวพามาคั่วเสียงมีหัวก้อนมัน ครับอีเป็นต้มปลาพี่น้อง
อันนี้ไม่ยังครับมีออโต้นี่ไหมลูก นี่ไหมครับเอาถ่ายลูกลูกจะเอาแบบใดครับ
โอ้
ลูกแบบว่าการลูกไปลูกเลือกซื้อลูกซื้อแบบใดครับ
หม่ำเมืองพ้นบ่
ครับแมนครับลูกซื้อแบบใด
เอาแบบนี้แล้วหนูมันจะยาว
แบบย่างเนาะไม่ได้กินหลายนะเนาะ
นี่
อุ้ยกี่ปลาพ่อ
กำลังต้มปลานะครับอันนี้บอกเขาเอิ้นอุ้งกี่ปลา
แมน ถ่ายได้ไหมได้กินแล้ว
อ๋อครับนี่ต้มปลาครับ วันนี้ครัวเสียงวิหคของเราแบบว่าอุดมสมบูรณ์ในการอยู่การกินแห้งพี่น้องครับ ต้มปลากับไม่ได้มีตะน้ำเนื้อตอนปลากับอาญะเลยคุณ สองหม้อครับอันนี้หม้อแรกนะครับผม อันนี้หม้อแรกนะครับ พี่น้องมีลูกมีหลานมาอยู่น้ำมาน้ำเสียงวิหคก็ต้องอ่านอดอยู่อดกินได้พี่น้องเด้อนะครับเบื้องข้างปุ่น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  สะอาดสะอาดนะครับสะอาดสะอาด ไปหาน้องหมอ เฮ้ยไปได้แม่แซ่บป่ะแม่นนแซ่บป่ะ
จ้า แซ่บแซ่บ
แม่หนูเจียเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นกับข้าวเฮ็ดอะไรแซ่บกว่ากัน
เอาตรงว่า
เออ
คนเห็นแซ่บว่า
ได้บ่
ที่ ผมไม่ได้หรอกครับเนี่ยแต่เพราะเราไม่เคยกินข้าวคั่วตอน
ได้ นี่
ครับ
กินข้าวใส่
เราหาเสือเอาเพราะว่าเรามีลูกมีเมีย
โอ้
ครับ
ไว้อาชีพกันแล้วกัน เอามามีบ่
บ่มีเลย
โพดใส่ไผสัน
พูดไปเรื่อยๆล่ะ
เออ ครับพี่ครับเอ้ยแม่พี่สอนหน่อยชิมมาแม่
มีครับ
ของหวานด้วยนะครับ
มีของหวานพร้อม
แม่ของหวาน
โอ้ยค่ะค่ะค่ะอีหลี
เอาชิมอะไรแบบใด
เบิ้งตีนเบิ้งตีน
ใส่
ตีนนี่แม่ตีน
โอ้แม่ตีนแม่กว่าไหม
หอยตีนใกล้ไหม
โอ้ตีนไก่ขอชิมน้ำแม่
มีจุนแม่เอาเลยนี่คุณ
พี่น้องมึงจะชิมจะบอกรสชาติแต่วันนี้เลย
จะว่าให้น้ำยา
อันนี้น้ำยากะทิ
อันนี้ของหวาน
แซ่บแซ่บแซ่บน้ำยากะทิแซ่บ อันนี้ยังนี่พ่อ
อันนี้น้ำพริก คือน้ำหวานไหมน้ำหวาน
กินกับอะไร
ที่เราเส้นขนมจีนได้เหมือนกัน คือมันจะมีน้ำพริกเนี่ยอันนี้น้ำพริกเขาเรียกน้ำพริก คือกันครับพี่กะทิไหมครับ ใส่กินกับขนมจีนได้
ใส่เส้นมาใส่เส้นมา
ใส่เส้นมาเลยล่ะใส่เส้นมาเลยคุยกันเลย
ขอชิมอันนี้หน่อยสิ
ไม่พริกป่น
น้ำยาปลาเนี่ย
เลือกเอาน้ำไหนด้านหนึ่งนะครับมีกะทิมีปลาเด้อลูกเด้อ
ที่สอดตามว่า
มีค่ะ
นั่นนั่นนั่น
ใส่พริก
ไม่ได้
เอาพอกินเด้อล่ะเด้อเอาพอกินไอ้หมูได้กินน้ำ
เนี่ยพอเลย
อันนี้
น้ำยาป่า
น้ำยาป่าเดียวกัน
น้ำยาป่าอร่อยกว่า จัดจานดี น้ำยากะทิกระแสบที่มันแสบแบบผู้ดีพวก มากินไก่ไหมเมื่อนั้นพี่น้องเนี่ย ต่อคนพอยิ้มกับร่องเบิ้งกันเนี่ยพอยิ้มกับเอาไหม นี่ อาจารย์กินหลายๆเด้อ บางครั้ง มาคือพี่น้องคือตอนใหญ่เขาสากไหม
ไว้ วางกัน
ยืนยังยืนยังทีละคนเด้อล่ะเด้อมันติยิบถือเพื่อน
โอเคโอเค
ครับนี่คือบรรยากาศ
แจ้งให้บอส
ที่ครัวนะครับ
เอาน้ำยาตักใส่ถ้วยอย่างฮะ
เฉพาะมือนันกินลาบมันมีอันมันไม่มีผมเสียขาวๆอยู่ในลาบเนาะ
เก่งความจับปากก็ดิ บริคนหลับบริกินจังเด้อ
ผมว่าแล้วบ่เลยยังโลนเร็วอยู่เนาะพ่อ
ที่ย่ำไหนสิพาไปสีด
มันบ่มีสีดมันบ่มีสีดผมว่า
บ่แม่นสีดนานแหมสีดนานร่องน้ำเสียมันขึ้นหลายแล้ว
โอ้ยน้องมาเป็นนักขึ้นยากแต่รุ่นนี้จะไม่ได้ดึงครับบ่
ที่
แม่น
ก็เรียงไปนี่ล่ะ
จองตั้งแต่คิวคือมาหา
เพียมันต้องจองสิไหมลูก
ลอยสลิงเอา
โอ้ย จันเด้
ป้าพี่น้องนี่แหละครับ นี่คือความสุขแต่ละมือนะครับเด้อตื่นจะมากินข้าวกินน้ำ
มีความสุขเองลูกๆ
แม่น อิ่มน้ำสำราญนี่ครับผม
เริ่มกันนั่นแหละเด้อ
หันว่าลำบาก กะหันว่าลำบากกะลำบากไม่นึงครับ หันพ้นใจมาอีมันว่าลำบากดอกพี่น้องกับการเป็นหมอลำนะครับเพราะว่าอย่างนี้ก็กินอุดมสมบูรณ์ครับเพราะว่าอย่างรู้บ่ กองทัพมันก็ต้องเดินไปท้องหันแนวกินบ่แซ่บหันแนวกินบ่ดีมันก็ทำให้เราแบบโอ้ยเสียสุขภาพกินกับตื่นขึ้นมากินแนวบ่แซ่บมื้อนี้ต้องกินแนวแซ่บๆแล้วก็เหตุงานเท่านั้นครับนี่คือองค์กรครอบครัวหมอลำเสียงวิหกนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้นะครับนกยุคขั้วเสียงวิหกนะครับทำการแสดงอยู่ที่พระธาตุเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับผม
ขอบคุณไปยัง แม่เจียมเด้อนะครับสำหรับน้ำยาขนมเส้นแซ่บๆแล้วก็แหนมคู่ป้าคุกแหนมเนี่ยมันเลยผสมครับ
อุ้ย วางสั้น
น้องเอาทับพี่ไงมาเนี่ย
นี่ พี่ครับมีแหนมคุกนะครับแล้วนี่น้ำยาขนมเส้นเป็นแซ่บแต่ป้าดมันเป็นหมอเดียวนี่คุณพี่พ่อ คุณโตไปพี่น้องเมืองทุกคุณ
น้ำยากะทิก็น้ำยาเรา
อันนี้กะทิแม่อันนี้เล่าครับโอ้แต่ก่อนเด็กกินกันครับ
อยู่กว้างเขากับมีน้ำกินอีก
ต้มปลาครับหนึ่งหม้อครับ
ต้มปลามัน
น้ำยาเล่าจักหน่อย
เอาเลยครับ
มันต้องกินเขาแบบอุดมสมบูรณ์แห้ง เดี๋ยวพามาคั่วเสียงมีหัวก่อน ครับนี่เป็นต้มปลาพี่น้อง
อันนี้ไม่ยังครับนี่ออโต้นี่ไหมลูก
เอ๊ะ
นี่ไม่ใช่เอาถ่ายลูกลูกจะเอาแบบใดครับ
โอ้
ลูกแบบว่าคันลูกไปลูกเลือกซื้อลูกจะซื้อแบบใดครับ
หม่ำเมืองพ้นบอก
ครับแมนครับลูกจะซื้อแบบใด
เอาแบบนี้แล้ว
แบบย่ามไม่ได้กินหลายนั่นเนาะ
เอ๊ะ
อุ้งกี่ปลาพ่อ
กำลังต้มปลานะครับ อันนี้บอกเขาเอิ้นอุ้งกี่ปลา
แมน ถ่ายได้มากเลยกินครับ
โอ้ครับนี่ต้มปลาครับ วันนี้ครัวเสียงวิหคของเราแบบว่า อุดมสมบูรณ์ในการอยู่การกินแห้งพี่น้องครับ ต้มปลากับไม่ได้มีแตะน้ำเนื้อตอนปลากับอาญะเลย สองหม้อครับ อันนี้หม้อแรกนะครับผม อันนี้หม้อแรกนะครับ พี่น้องมีลูกมีหลานมาอยู่น้ำมาน้ำสี่หกก็ต้องอ่านอดอดอยู่อดกินได้พี่น้องเด้อนะครับเบื้องข้างปุ่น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  สะอาดสะอาด